เครื่องยนต์กับไฟฟ้ามันโครงสร้างเดียวกันได้เหรอ
ปุ่ม start stop
เป็นสีฟ้า
เป็นสีฟ้ากับตรงคันเกียร์ปิดหมดครับไม่ครับ
ฮะ
ทุกอย่างมันที่เติมน้ำอย่างเดียวเลยครับไปปุ๊บ
เดียว เฮ้ยมันทำไมมันเขียนบอกเลย AC DC
ถ้าเราเห็นเคเบิลสายไฟที่เป็นสีส้มอันนั้นเป็นไฟสายไฟฟ้าแรงสูงอย่าไปยุ่งกับมัน
แรงสูงอย่าไปยุ่ง วันนี้ Bangkok Auto Salon ครับจะพาทุกท่านมาเปิดตัวครั้งแรกของเมืองไทยนะครับกับเจ้า BMW iX3 เอาครับวันนี้ Bangkok Auto Salon นะครับมาเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ของ BMW ครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญครับพี่โอภาส
ครับ ครับผมสวัสดีครับพี่แมนครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ
เจ้าเก่านะครับสวัสดีครับ
BMW iX3
iX3 นี่ดูไซส์แล้วหน้าตาแล้วเนี่ยมันเหมือน X3 เลย
เหมือนกันครับ พี่แมนพูดถูกต้อง
มันเป็นยังไง
เรามาในคอนเซปต์ Power of Choice ลูกค้าสามารถเลือก drivetrain ที่เขาชอบได้ ก็คือเครื่องยนต์สันดาปไฮบริดแล้วก็ไฟฟ้าล้วน
มีครบลายเลย
ครบแล้วครับผมตอนนี้
เห็นบอกว่าเป็นแบบแรกเลยใช่ไหมเป็นซีรีส์แรกอะที่มีครบ
ใช่ครับ ถูกครับที่เป็น Power of Choice ที่มีครบทุกอย่าง และในอนาคตก็จะเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ ในซีรีส์อื่นๆครับ
แต่โครงสร้างของรถเนี่ยมันยังไงเครื่องยนต์กับไฟฟ้ามันโครงสร้างเดียวกันได้เหรอ
ได้ครับด้วยการดีไซน์ของเขาเนี่ยนะครับเขาดีไซน์ออกมาเพื่อให้ใช้ 3-4 Architecture ได้เลย ฉะนั้นการดีไซน์เราใช้แพลตฟอร์มเดียวกัน เหมือนเราทานอาหารภาชนะเนี้ยสามารถใส่ได้ทั้งอาหารแบบอเมริกันอาหารอิตาเลียน แล้วก็อาหารไทยครับแต่เราดีไซน์มาตั้งแต่แรกแล้ว
งั้นเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่ามันแตกต่างกันไงดีก่อนดีกว่า
มองจากด้านหน้าก่อนเลยพี่เอาที่เตะตาเลยคือตัวนี้ครับ
มองจากด้านหน้า
kidney grille
กระจังหน้า kidney grille
ครับผม kidney grille เป็นแบบกึ่งปิด
กึ่งปิดนี่
นะครับ
นะครับ แต่ข้างในล้วงไปได้นะ
ยังได้ครับ มันจะมี flap ข้างในไว้สำหรับระบาย
ล้วงไปได้ อ๋อมีแฟลป
ครับผม
ระบายนะครับ
ระบายระบบปรับอากาศ นะครับ
ตรงนี้
ตรงนี้เป็นกล้อง
ล่อง360ไหม
360 ครับ
360อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับผม และที่
โลโก้
โลโก้ที่เห็นชัดเป็นรถ BEV หรือรถไฟฟ้าก็คือจะเป็นขอบสีฟ้า
ขอบสีฟ้านะครับ
นะครับ
ถัดลงมา
ถัดลงมาครับเป็น
มีช่องระบายอากาศไหมเนี่ยตรงนี้
มีช่องระบายอากาศครับผม แล้วก็เป็นช่องลมด้านข้างก็เป็น
มีนะยัง มีแฟลปเหมือนกัน
Air Curtain ครับผม
นี่มีแฟลปเหมือนกันอ๋อด้านข้างเป็น
ครับผม
air curtain
ใช่ครับผม
นะฮะ
ก็ดีไซน์จะเป็นดีไซน์ของตัวกันชนหน้าแนวใหม่นะครับ ซึ่งเรามองเห็นปุ๊บเนี่ยต่างจาก X3 ที่มีขายอยู่ในปัจจุบัน
ครับ อ๋อ
นะครับผม
ตรงนี้เรดาร์ป่ะ
ครับผม
นะครับมาถึงไฟหน้าเป็นไงฮะ
ไฟหน้าเป็นตัว LED นะครับผม
LED
ก็เป็น LED ทั้งตัวไฟหรี่และไฟสูงนะครับ
เหมือน X3 ไหม
เหมือน X3 ครับเพียงแต่ว่าเป็น shape ใหม่ จะสังเกตนี่เป็น shape ใหม่
อ๋อ shape ใหม่
Daytime Running Light ก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อไม่เหมือนนะครับอ่ะมาดูล้อเป็นไง
ครับผม ครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อ M นะครับ M ล้อ M ที่เป็นแบบ Aero Wheel Design นะครับ
ปิดด้วยนะปิด
ปิ
แบบปิด
ดเพื่อให้การไหลผ่านของลมนั้นดีขึ้น
นะครับ
นะครับ
โอ้โหยาง
ฉะนั้นเนี่ยแอร์เวลาลมมัน channel มาผ่าน Air Curtain ออกช่องนี้นะครับ
นี่ปั๊บ
ออกมาไหลผ่าน
ไหลผ่าน
นะครับ ตัวล้อที่เป็นดีไซน์นี้มันก็ตัดไม่ให้ลมเข้ามาเป็น turbulence เข้าไปในซุ้มล้อ
ใช่
นะครับ
แล้วขนาดเท่าไหร่
ขนาดคันนี้
ล้อ
20 นิ้วล้อ 20 นิ้วครับผม
20 ขอบ 20นะครับ
ใช่ครับผมขอบ 20
อันนี้เป็นโยโกฮาม่านะครับ
ครับผม
Advan Sport
นะครับก็จะบ่งบอกด้านข้างว่านี่คือรถ
นะฮะ
M Sport นะครับ
แล้วมี Air Breather อันนี้ของจริงป่ะ
อันนี้เป็นไม่ใช่จริงครับผม <laughs> อันนี้เป็นดีไซน์เป็น cosmetic ครับผม
<laughs> ของตกแต่งนะครับ cosmetic นะฮะ
ใช่ครับ ถ้ามองด้านข้างก็จะเหมือนกับ X3 ทั่วไป ยกเว้นล้อ
ยกเป็นล้อ
นะครับ ก็จะมีกล้องที่เมื่อกี้พี่แมนบอกเนี่ยครับ
นะครับ
จะมีกล้องด้านข้างนะครับ
360
อยู่ที่ซ้ายและขวาของตัวรถ
ใช่ ล้อหลังใหญ่กว่าไหม
นะครับ ล้อหลังกว้างกว่านิดนึงครับ
กว้างกว่าไหมหรือเท่ากัน อ๋อใหญ่กว่านะ
ครับผม ก็คือตัวความกว้าง
แล้วก็ เฮ้ยแต่
shape ไฟท้ายใหม่
ดูไฟท้ายไฟท้ายไม่เหมือน
ใช่ครับผม ไม่เหมือนเดิมนะครับ
ปกติ เฮ้ยสวย
ของเก่าจะเป็นลักษณะเหมือนยื่นออกไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นไฟท้าย shape ใหม่นะครับ
เนี่ย ไฟท้ายมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี้นะครับ
นะครับ จะมี emblem บอกเลย นี่คือ iX3 รถไฟฟ้า นะครับ 100% ชัดเจนครับผม
ชัดเจน นะครับ ด้านล่างท่อไอเสียไม่มีแล้ว
ไม่มีครับ rear diffuser ก็กลายเป็นช่องไหลผ่านลม
เงียบ
เป็น rear diffuser จริง ๆ ที่ไม่มีตัวท่อไอเสียมาบัง
มาเกะกะ
ใช่ครับ ฉะนั้นเนี่ยลมมันจะไหลผ่าน channel ใต้ท้องรถได้ดีขึ้น
โฟลว์ได้ดีกว่า
นะครับ บวกกับตัวชัสซีที่
นี่
แบตเตอรี่ High Voltage แบตเตอรี่มันวางไว้อยู่เนี่ยทำให้รถคันนี้
อ๋อ
CG ต่ำ
CG ต่ำ
ครับผมคราวนี้เนี่ยมอเตอร์
วางที่พื้นใช่ไหม
ใช่ครับ วางที่พื้นอยู่ด้านล่างนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคันนี้มอเตอร์ก็คือขับเคลื่อนล้อหลัง นะครับ
ขับเคลื่อนล้อหลัง
ใช่ครับ
ตัวเดียวหรือสองตัว
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวที่ล้อหลัง
ครับผม
นะฮะและตรงนี้ก็คือกล้องเหมือนกัน
กล้องใช่ครับ
360 องศานะครับ
ซึ่งตัวโลโก้ก็จะมีขอบสีฟ้าบ่งบอกเป็นรถไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับล้อกันกับตัวโลโก้ที่อยู่ด้านหน้า
ใช่นะครับ
นะครับทีนี้มาดูท้ายรถนะครับ ถามดูว่าท้ายรถมันต่างกันกับตัว
ดูดิ
X3 ทั่วไปไหม ก็ไม่ได้ต่างเพราะมันก็คือ
ไม่ต่าง
flat floor ตั้งแต่ตรงนี้ยาวลงไป
ใช่ นะ
นะครับ แล้วเราก็มีที่เก็บสายให้ เพราะรถไฟฟ้าเนี่ยบางทีเราจะต้องใช้สาย
ใช่
นะครับ ที่เป็นเคเบิลโหมด 3 อย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถไปต่อได้พวก
ฮะ
ชาร์จไฟข้างนอกนะครับผม
ครับเบาะก็พับได้ปกติ
พับได้ปกติครับ
พับเรียบไปเลย
ใช่ครับผมก็สามารถขนของอะไรได้นะครับ
นะครับ ฮะ
เหมือนกับ X3 ทั่วไป แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ
ฝาท้ายไฟฟ้า
ถ้ามีกุญแจอยู่ก็จะใช้ระบบ Comfort Access คลิกเข้าไปฝาท้ายปิดเอง
คลิก ได้ โอ้โหเอาละครับมาดูการเติมพลังงานของรถคันนี้นะครับจากเดิม
เติมพลังงานครับผมจุดเดีย วกับที่เราเติมน้ำมัน
ที่เติมน้ำมันเลยเปิดได้เลย
ปุ๊บที่เปิดเข้าไปปุ๊บ
เฮ้ยมันทำไมมันเขียนบอกเลย AC DC นะครับ
เรามาอธิบายก่อน AC คือชาร์จแบบช้าไฟบ้าน
ฮะ ไฟบ้าน
ถ้า DC คือชาร์จแบบกระแสตรงคือไฟแบบ ไฟสูงนะครับ กระแสไฟฟ้าแรงสูงนะครับ
ไฟแรง
ถ้าเราจะชาร์จแบบ AC เราก็แค่กดตรงนี้
กด AC
ได้เลย
อ่า
นะครับ แต่ถ้าสมมติเราจะชาร์จแบบ DC สมมติถ้าตัวนี้ปิดอยู่
อ่า
เรากดแค่ข้างล่างตัวเดียวครับ
ฮะ
มันก็บ่งบอกว่ามาทางนี้เลย
อ๋อเปิด ทั้งแผงเลย
ใช่ครับ
เออสะดวกดีใช่
เข้าใจง่าย นะครับ แล้วก็จะมี indicator บอกว่า
ฮะ
ณขณะนี้สถานะการชาร์จชาร์จเข้าไหมนะครับ
อ่า
ถ้าชาร์จไม่เข้าแน่นอนครับสีแดง
สีแดง
นะครับจะกระพริบ
ฮะ
แต่ถ้าชาร์จอยู่เนี่ยหรือว่ากำลังชาร์จอยู่อย่างแรกเลยมันจะคำนวณและสีไฟสีฟ้าจะติด
อ่า ฟ้า
นะครับ ว่าตอนนี้กำลังคำนวณเวลาอยู่ว่า จะชาร์จเต็มได้กี่โมง
อ่า
นะครับ การที่ไฟสีฟ้ากระพริบคือมันกำลังจะบอกว่าตอนนี้ไฟกำลังชาร์จอยู่นะ สักพักหนึ่งมันก็จะดับไป
ฮะ อ๋อครับ
นะครับ ไฟเขียวนิ่งก็คือเต็มแล้ว
เต็มแล้ว อ่า
ฉะนั้นมีแค่ไฟไม่กี่สีเข้าใจง่ายครับอย่าให้ขึ้นสีแดงเป็นอันเดียว
อ่าเข้าใจง่าย ดูข้างในฮะ นี่คือไซส์ X3 เป๊ะ
เป๊ะเลยครับ
เป๊ะๆนะครับนี่เขาข้างหน้าจะถอยมันเยอะไปหน่อยนะครับก็
ครับผม
Headroom เหลือนะครับ
เหลือครับ
เรียกว่าเกินฝ่ามือเลย
ครับผมแล้วก็มีตัว
นะฮะ
Panoramic Glass Roof ให้นะครับ ถ้าเปิดออกมาก็เราสามารถเวลาไปเขาใหญ่นะพี่เนาะ
สบาย
สบายเลยยิ่ง
นะฮะแล้วมันมีกัน UV กันความร้อนยังไง
ก็กันในระดับหนึ่งครับผม
ในระดับหนึ่ง
ครับผม
ฮะแอร์หลังมี
แอร์เป็น 3 โซนครับผม ตรงนี้ด้านหลังก็โซนหน้า
3 โซน
2 โซน และโซนหลังอีก 1 โซนนะครับ ช่อง USB-C
USB-C ให้2จุดนะครับด้านล่าง
ใช่ครับบวกกับสามารถวางมือถือหรือวางอะไรหน่อยหนึ่งตรงนี้ได้นะครับ
armrest
Armrest นะครับผลักออกมานะครับ แล้วเราก็สามารถวางแก้วกาแฟ
นี่ ฮะ
เดินทางได้หรือว่าเราอาจจะ
นี่ใส่ของ
วาง ของได้นิดหน่อยนะครับ
เบาะเอนได้ไหมเอน
บอกเองไม่ได้ครับผมแต่เป็น
เอนไม่ได้
configuration ที่นั่งก็ค่อนข้างสบายแล้วนะครับใน sitting position ที่เราจะเดินทางเนี่ย
องศา ใช่
ก็ถือว่าโอเค เราก็แค่ปรับพนักพิงหัวให้ได้ในระดับที่เรา เหมาะสมกับเรา
ฮะ ด้านข้างเป็นไงมีลำโพง
ลำโพงครับผมด้านข้างก็จะอย่างแรกเลยจะบอกว่านี่คือรุ่น X
X
ก็จะมี X mark อยู่นะครับ
ฮะ
ซึ่งออปชันที่เห็นตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้คล้ายๆกันกับในรุ่นที่เป็นตัว plug-in hybrid และตัวดีเซลนะ ครับอุปกรณ์หนังทุกอย่างเหมือนกันครับ
Soft touch
มีช่องวางขวดน้ำช่องเก็บของได้ใหญ่นะครับ
ขวดน้ำ ฮะ
เพราะนี่รถ X ก็คือการเดินทางอาจจะต้องลุยแล้วก็เดินทางยาวนานหน่อยหนึ่งก็จะมีช่องวางขวดน้ำไว้ให้
ลุยหน่อย ใช่นี่นะฮะ
นะครับ
แล้วก็มี ambient light
ครับผม Ambient Light ก็จะฝั่งนี้สามารถเลือกไฟได้ 6 เฉดสี 11 Combination โดยประมาณนะครับ
6 เฉดสี อ๋อฮะ โอเคครับมาไปดูข้างหน้าเลยครับ
ครับไปดูข้างหน้ากันครับ
เบาะหน้าไฟฟ้า
ครับผมเบาะหน้าไฟฟ้าครับ คู่หน้าไฟฟ้ามี
ฮะ
Memory มาให้ฝั่งคนขับนะครับ
มี memory ให้นะครับ2คนนะฮะ
ซึ่ง Memory ตัวนี้ก็จะจำจาก Key Fob ตัวกุญแจรีโมท ถ้าพี่แมนมีกุญแจอีกเซตหนึ่ง
ฮะ
สมมติผมยืมพี่แมนมาผมเซต Memory ไปที่ตัวเลขหนึ่งก็แล้ว Memory จะแยกกัน เพราะมันจะดูที่กุญแจ กุญแจไหนปลดล็อกก็จะเป็น
อ๋อ
Memory ของคันนั้น
ฮะ
นะครับ หน้าปัดเป็น
จอ
LED ดิจิตอลนั่นแหละครับ
ดิจิตอล LED นะฮะ
ใช่ครับ
Full Digital นะครับ
ครับ
พวงมาลัย
พวงมาลัยนะครับแบบ M ก็คือเป็นแบบ soft touch นะครับ
Soft Touch โอ้นุ่ม
ครับในส่วนของตัว driving assistant นะครับ ตัวนี้มีตัว
Adaptive
adaptive cruise control มาให้
Cruise Control
stop and go ก็คือสามารถขับขี่ตามความเร็วคันข้างหน้าได้จนถึงหยุดนิ่งนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ
แล้วก็ด้านนี้
แล้วก็ระบบควบคุมไม่ว่าจะเป็นพวก head up display นะครับ โชว์ดูข้อมูลหรือแม้กระทั่งเลือกเปลี่ยนเสียง
ฮะ
นะครับ เปลี่ยนสถานีเปลี่ยนช่อง entertainment ได้นะครับ
จอกลาง
จอกลางนะครับ
Gesture ไหม Gesture Control
เป็น gesture เหมือนกันครับผม
นี่นะครับ
นะครับ สามารถใช้งานได้
นี่
นะครับหรือเราจะใช้งานแบบอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ
อันนี้เป็นOS อะไรนะ
OS 7 ครับ
OS 7 นะครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปดู OS 8 ในรุ่นของ iX8 เอ้ย
OS 8 มาแล้ว
iX นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น OS 8 ที่
อันนั้นล้ำมาก
ล้ำครับด้วยจอ
ฮะ
Curve Display แต่ตอนนี้เรามาดูตัวนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับพี่
ใช่ แล้วก็ลงมาถัดลงมาเป็นแอร์ก็ปกติ
แอร์ก็จะเหมือนกับตัว X3 ทั่วไป แต่ตัวนี้จะพิเศษก็คือเราจะเห็นเลยว่านี่คือ iX3 รถไฟฟ้านะครับ
นี่ iX3
สามารถวางตัว wireless charging ได้นะครับ
Wireless Charging
ใช่ครับผม
แล้วก็ตัว iDrive
ใช่ครับผม iDrive แล้วก็สิ่งที่มันจะแตกต่างจากรถ X3 นะครับภายในก็คือปุ่ม
ฮะ
Start Stop
เป็นสีฟ้า
เป็นสีฟ้ากับตรงคันเกียร์ตรงฝั่งนี้ด้วยนะครับ
นี่
ฉะนั้นเนี่ยอีกอันหนึ่งที่จะชัดก็คือตรงพวงมาลัยตรงโลโก้
ก็ นี่โลโก้
เป็นสีฟ้า
ฮะ
นะครับ
ด้านบน
ด้านบนก็จะเป็นปุ่ม SOS นะครับ สามารถกดเรียกขอความช่วยเหลือได้ในกรณีที่เราต้องการความช่วยเหลือในยามคับขันนะครับ
นะฮะ แล้วก็เปิดไอ้ซันรูฟ
นะครับก็ เปิดซันรูฟได้เช่นเดียวกันใช่ครับผม
ตรงนี้ใช่ไหม
แต่อันนี้กุญแจไม่ได้อยู่กับตัวรถใช่ครับ
นี่ แต่ไม่อยู่นะฮะ
แล้วก็ส่วนพนักพิงแขนตรงนี้ก็จะมีช่อง USB-C มาให้นะครับ
อีกหนึ่งจุด
ตรงนี้เป็น USB 2.0 นะครับ
ครบ
ครบครับ
เปิดเลยครับ อ้าวอันนี้มันปิดหมด
ปิดหมดครับ เพราะว่ารถไฟฟ้ามันไม่มี
รถไฟฟ้า
moving part มันน้อย พี่ไม่ต้องไปดูน้ำมันเครื่อง
ฮะ
ไม่ครับ ทุกอย่างมันจะเป็นพี่เติมน้ำอย่างเดียวเลยครับเติมน้ำที่ปัดน้ำฝนอย่างเดียวเลย
นี่เติมน้ำอย่างเดียว เติมน้ำฉีดกระจก
ที่เหลือก็คือเข้า service ตามรอบที่โชว์ในรถ
อ๋อ
หรือที่โชว์ในแอปพลิเคชันในมือถือของเรา
คือห้ามเปิดที่บ้าน
มันไม่มีอะไรให้เปิด
ไม่แนะนำ
มันไม่มีอะไรให้พี่ต้อง maintenance อะครับผม
ใช่อันนี้ให้อู่เขาทำ
ครับ
นะ ก็เพราะว่ามันอันตรายด้วย
อย่าง
รถไฟฟ้ากลัวดูด
ส่วนหนึ่งก็ใช่ครับผม อันนั้นก็ถูกต้อง
ใช่ไหม
แต่ว่าก็จะมีสายถ้าเราเห็นเคเบิลสายไฟที่เป็นสีส้ม อันนั้นเป็นไฟสายไฟฟ้าแรงสูงอย่าไปยุ่งกับมัน
แรงสูงอย่าไปยุ่งนะครับ
ครับผม
สำหรับราคาของเจ้า iX3 คันนี้เท่าไหร่นะพี่วาด
คันนี้อยู่ที่ 3.399 ล้านบาทครับผม
3.399 ล้านนะครับซึ่ง
ราคาที่จับต้องได้
จับต้องได้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจรถ
ครับผม
SUV ไฟฟ้านะฮะ
ครับผม
ไม่ควรพลาดเลยรถรุ่นนี้นะครับติดต่อได้
ไม่ควรพลาดครับ ติดต่อได้ที่
ที่
dealer ของเรานะครับ หรือว่าจะเข้าเว็บไซต์ bmw.co.th นะครับ แล้วก็สามารถสั่งจองรถได้
สั่งจองออนไลน์ได้เลย
ครับผม
นะฮะ
สะดวกลูกค้าไม่ต้องออกจากบ้านเลย ปลอดภัยจากโควิด